อยากชวนเธอ shake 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 เธอก็ shake ฉันก็ shake เรามา shake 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 ใครก็ shake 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 นั่นก็ shake นี่ก็ shake เรามา shake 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 โหลดแหลกแจกล้านแค่เธอมา shake เขย่ามือ อยากได้เงินล้านแค่เธอมา shake เขย่ามือ โหลดแหลกแจกล้านแค่เธอมา shake เขย่ามือ อยากได้เงินล้านแค่เรามา shake เขย่ามือ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมท็อปทศพลหมายสุขครับในรายการ Mono29 Shakeเขย่าเมืองโหลดแหลกแจก29ล้าน เนื่องในโอกาสดีๆแบบนี้นะครับผมที่ Mono29 ของเราในครบรอบ1ปีเต็มพอดีครับในการให้ความบันเทิงกับคุณผู้ชมมีทั้งหนังดีและก็ซีรีส์ดังเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราจัดแคมเปญใหญ่นี้ขึ้นก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูกติกาการร่วมสนุกดีกว่าครับ
กติกาการร่วมสนุกง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Mono29 Shake ผ่านทาง App Store หรือ Play Store จากนั้นลงทะเบียนเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน เมื่อถึงรอบเขย่า เวลา 11 นาฬิกาและ 17 นาฬิการวมทั้งรอบพิเศษ รับรหัสจากหน้าจอช่อง Mono29 ในเวลา 19 นาฬิกา ให้เปิดแอปพลิเคชัน Mono29 Shake จากนั้นเขย่ามือถือเพื่อรับสติ๊กเกอร์ สะสมให้ครบ 10 ดวงในแบรนด์เดียวกัน รับรางวัลทองคำมูลค่า 10,000 บาท เท่านั้นยังไม่พอ คุณยังได้สิทธิ์ร่วมไขกุญแจลุ้นรางวัลใหญ่ทองคำมูลค่า 100,000 บาททุกสัปดาห์
และตอนนี้ครับผมอยู่กับผู้โชคดีทั้ง 5 ท่านแล้วนะครับที่จะมาร่วมรุ้นทองกันนะฮะว่าใครจะได้ทองคำมูลค่า 100,000 บาทที่สำคัญครับวันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือเพื่อนที่มาจากการกรอกรหัสนั่นเองครับสวัสดีครับ วันนี้มากัน3คนนะฮะแสดงว่ามีอีก2คนที่มาเพียงคนเดียวใช่ไหมฮะแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราร่วมรุ้นทองไปด้วยกันครับและทั้ง5ท่านนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะให้ทั้ง5ท่านเนี่ยจับกุญแจนะครับ ขอเชิญกุญแจครับ ทั้ง5ท่านผมอยากให้ทั้ง5ท่านเสียบและบิดกุญแจครับ เปิดครับ ขอแสดงความยินดีกับท่านหมายเลข2ได้รับทองคำมูลค่า 100,000 บาท ขอเชิญด้านหน้าเลยครับพี่ครับ แหมยินดีด้วยครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อปิยวัฒน์ครับ
พี่ปิยวัฒน์ใช่ไหมฮะได้ทองคำมูลค่า 100,000 บาทเอาไปทำอะไรครับ
เอาไป ให้บุพการีพ่อแม่
ครับ
ทำบุญ
ครับ
ชำระหนี้
แล้ววันนี้ฮะเอาไปทำเยอะขนาดนี้พี่มาคนเดียวหรือเปล่าครับ
เพื่อนมาด้วยครับ
ขอเชิญเพื่อนผู้โชคดีด้วยครับผมเชิญทางนี้เลยฮะแหมเอาไปทั้งเลี้ยงพ่อแม่ทำบุญเอาไปให้ต่างๆนานาเก็บไว้เองบ้างไหมฮะ
ก็มีบ้างครับ
มีบ้างใช่ไหมครับผมเชิญเลยครับสวัสดีครับเชิญตรงนี้เลยครับขยับเข้ามาหาผมหน่อยฮะขยับเข้ามาเลยครับโอเคครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกิ่งไผ่ค่ะ
พี่กิ่งไผ่นะฮะ
ค่ะ
ได้ไปด้วยวันนี้เป็นไงฮะธุรกิจในครอบครัว
ค่ะ <laughs> ดีค่ะ
นี่ครับผมโอเคนะฮะแต่ก่อนอื่นครับเพื่อความมั่นใจว่าได้ชัวร์ๆเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันดีกว่าครับว่าทองคำมูลค่า 100,000 บาทอยู่ที่หมายเลขอะไรฮะ ทองคำมูลค่า 100,000 บาทอยู่ที่หมายเลข 2นั่นเองครับผม เป็นที่เรียบร้อยนะฮะส่วนอีก4ท่านทั้งเหลือไม่ต้องกลัวนะฮะไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าครับได้รับทองคำมูลค่า 10,000 บาทไปทุกคนเลยครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับง่ายนิดเดียวครับเพียงให้คุณผู้ชมนะฮะร่วมเล่นเกมกับเราโหลดมาเลยครับแอปพลิเคชัน Mono29 Shake ฟรีฮะแล้วคุณก็จะได้มีสิทธิ์มายืนอยู่ตรงนี้เช่นกันนะครับบอกเลยนะฮะว่าคิดว่าทองคำมูลค่า 100,000 บาทของเราเนี่ยให้ง่ายให้จริงขนาดนี้แล้วท้ายแคมเปญของเรายังมีรางวัลใหญ่รออยู่ครับนั่นคือบ้านพร้อมที่ดินมูลค่า3 ล้านบาทครับรอเลยท้ายแคมเปญแจกกันแน่นอนแจกจริงๆครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมและท่านผู้ชมทุกท่านต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาเจอกันได้ใหม่ในวันเสาร์หน้ามาลุ้นซิว่าใครจะเป็นผู้ได้รับทองคำมูลค่า 100,000 บาทวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Mono 29 Motion Non-Stop Channel.